นะ
大家好สวัสดีค่ะน้องๆป หนึ่ง เรายังอยู่ในเรื่องของตัวเลขนะคะ วันนี้เรามาทบทวนตัวเลขกันอีกครั้งค่ะ มากันเถอะ หน้าจอไม่ไป <laughs> สักครู่นะคะ ถ้าใครไม่ได้ดูวิดีโออันเก่า เดี๋ยวจะเราซื้อจะมาทวนให้ด้วยนะคะว่าเราจะจำตัวเลขกันอย่างไรนะคะ ก่อนอื่นเรามาร้องเพลงกันดีกว่าค่ะ
มินมิน
一二三四五六七八九十，九十，一二三四五六七八九十，汉语数字，汉语数字。
ดูนะคะ
一二三四五六七八九十，九十，一二三四五六七八九十，汉语数字，汉语数字。
อีกรอบค่ะ
一二三四五六七八九十，九十，一二三四五六七八九十，汉语数字，汉语数字。一二三四五六七八九十，九十，一二三四五六七八九十，汉语数字，汉语数字。
เยี่ยมมากเลย จะเราเชื่อว่าหลายๆคนร้องเป็นแล้วนะคะ มาค่ะ ตุอีตู 一、二、三、四、五、六、七、八、九、十 มีสองตัวที่ต้องม้วนลิ้นนะคะ คือตัว เอ กับตัว 十 นะคะ และใครที่ยังจำตัวจีนยังไม่ได้นะคะ ยังไม่ได้ดูวิดีโอเก่า วันนี้เรามาดูเคล็ดลับกันนะคะเลขศูนย์ก็จะเหมือนกันทั่วประเทศทั่วโลกเลยนะคะ ก็คือเป็นกลมๆแบบนี้ ส่วนเลขหนึ่งจระสือก็เอาตัวอาราบิกใส่เข้าไป แต่บางคนก็บอกง่ายมากเลย เพราะว่ามันมีแค่หนึ่งขีดนะคะ วันนี้เราจะเอาเลขอาราบิกใส่เข้าไปในตัวจีนนะคะ ทบทวนความจำกันค่ะ นี่คือเลขหนึ่งนะคะ อยู่ในตัว e ต่อไปตัว เอ จะมีเลขสองอยู่แบบนี้เลย เลขสามค่ะ สั้นใช่ไหมคะส่วนเลขสี่อยู่ตรงไหนเอ่ย อยู่ตรงนี้ค่ะ ซื่ออ่าเห็นไหมคะ ตัวจีนไม่ยากอย่างที่คิดนะคะ เดี๋ยวถ้าเรามาเจอกันที่โรงเรียน เราจะมาฝึกเขียนตัวจีนกันในสมุดนะคะ แต่ตอนนี้ รอเด็กๆมาเยอะๆก่อนเนาะ <laughs> เอาละค่ะ เพราะว่าสมุดอยู่ที่โรงเรียนนะคะ ต่อไปหวูนะคะ ก็เหมือนเลขห้าดิจิตอลแบบนี้นะคะ เลขหกค่ะ ลิ่ว อ่า จินตนาการแบบไหนก็ได้นะคะ จะทำให้ตัวจีนของเราง่ายขึ้น ต่อไปตัวชีเหมือน เลขเจ็ดกับหัวเลยแบบนี้เลยนะคะ เลขแปดค่ะ ตัวปลา ใช่ไหมแบบนี้เลย เลขเก้าค่ะ เจียว และสือแปลว่า สิบนั่นเองนะคะ ที่สำคัญวันนี้เราจะมาฝึกเขียนตัวเลขจีนทั้งหมดกันนะคะ 一二三四五六七八九十เขียนไม่เป็นไม่เป็นไร วันนี้เราเอาความถูกต้องไม่เอาความสวยงามนะคะ เราจะทำแบบฝึกหัดหนึ่งหน้าค่ะ เด็กๆเอาหนังสือเล่มเล่มนี้ขึ้นมานะคะ ถ้าของใครมีที่โรงเรียน เราจะทำใน ใน ลิงก์เดี๋ยวจารซื้อจะส่งลิงก์ไปให้ด้วยกันนะคะ ควบคู่กันไป เด็กๆสามารถทำในลิงก์ได้เลยนะคะ แต่ถ้าเด็กๆไม่ทำในลิงก์เด็กๆทำลงไปในหน้านี้ แล้วถ่ายรูปส่งครูทางไลน์ส่วนตัวได้นะคะ จะเป็นแบบนี้นะคะ ให้เด็กๆนับแล้วก็เขียนเป็นตัวเลขจีนนะคะ ไม่เอาอาราบิก มา มาดูกันค่ะคำแรกนะคะ เดี๋ยวจะซื้อขอเลเซอร์หน่อยอ่าคำแรกคำนี้อ่าเด็กๆดูสิ เป็นคำศัพท์บทที่หนึ่งนะคะ อ่านว่าเมา เมา เมาแปลว่า แมวใช่ไหมคะ อยู่ตรงไหนบ้างตัวหนึ่ง ตัวนี้ก็แมวนะคะลูก ตัวนี้ก็แมวนะคะ มันซ่อนอยู่แหละ ฉะนั้นหน้านี้จะยากพอสมควร ยากกว่าแบบฝึกหัดรอบที่แล้วนะคะ ซึ่งจะเห็นรูปจะจ่ายอยู่ แต่อันเนี้ยมันซ่อนอยู่นะคะ อ่า หน้านี้คือแมวนะคะ อันนี้ก็คือแมว อันนี้ก็คือแมว อ่า หาเองนะคะ ถ้าหนูทำในหนังสือเลยเนี่ย หนูต้องเขียนตัวเลขจีนเองนะคะ สามารถดูคำศัพท์จากหน้าห้าสิบ สาม หรือเปล่า หน้าห้าสิบสองนะคะ จะมีคำศัพท์อยู่นะคะ มีตัวเลขจีนให้หนูลอกได้ แต่ถ้าหนูทำในลิงก์เนี่ย มันจะมีช้อยให้เลือก หนูแค่จิ้ม สามเหลี่ยมนะคะ แล้วมันจะมีช้อยให้เลือกเหมือนกับลิงก์ของชั่วโมงที่แล้วนะคะอ่ะคำนี้คือเมา คำต่อไปค่ะคำนี้คือเหนียว เหนียวก็เป็นคำศัพท์บทที่หนึ่งนั่นเองนะคะ เหนียวอยู่ไหนคะ อ่ะตัวนกใช่ไหมคะ นี่ก็นกนะ นี่ก็นกอ่ะนับเองเด้อ มีปีกโผล่มามีหัวโผล่มานี่ก็นกนะคะ เด็กๆหาเองนะจะซื้อไม่เฉลยให้นะคะ ต่อไปคำที่สามคำนี้อ่านว่าโก โกเห็นไหมมีตัวโขอยู่โขที่แปลว่าปากโกแปลว่า แปลว่าสุนัขค่ะ ไหนสุนัขอยู่ตรงนี้ค่ะ ตัวนี้ก็สุนัขนะคะ ตัวนี้ก็สุนัขตัวนี้ก็สุนัขค่ะ ต่อไป学生学生เป็นคำศัพท์บทที่สามถ้าจำไม่ผิดนะคะ学生ใช่ละค่ะคำศัพท์บทที่สาม学生แปลว่า แปลว่า นักเรียนนะคะ อยู่ไหมคะ มีไหมคะอ่าหาเองนะ อาจจะซ่อนอยู่ก็ได้ ต่อไปเหล่าชื่อเหล่าชื่อไม่บอกหรอกว่าแปลว่าอะไร คนนี้ไม่นับนะคะ ที่อยู่บนหน้าจอนี้ไม่นับนะคะ จอเราซื้อไม่นับนะ บางคนบอกอ้าวนี่ไง จอเราซื้อนับไปหนึ่งไม่ใช่นะคะ ไม่นับให้นับเฉพาะที่อยู่ในภาพนะคะ ต่อไปสวงเมาสวงเมาอ่าถ้าเข้าใจแล้วเด็กๆลงมือทำเลย ส่วนเด็กๆที่อยู่ที่โรงเรียน เขาจะไม่ได้ทำในลิงก์เขาจะเขียนตัวเลขจีนนะคะสู้ๆค่ะเด็กๆฝึกเขียนนะคะ เขียนให้สวยๆ เขียนไม่ถูกไม่เป็นไรนะคะ จริงๆแล้วเนี่ย ชั่วโมงที่ผ่านมาจะซื้อสอนเด็กๆเขียน ใช่ไหมเขียนบนอากาศ ลองเขียนดูค่ะ ไม่ถูกต้องไม่เป็นไรนะคะ ขอความถูกต้องค่ะ โอเคสำหรับวันนี้เราทำแบบฝึกหัดแค่หน้าเดียวนะคะ เจอกันในชั่วโมงหน้าค่ะสำหรับวันนี้ บ๊ายบาย เจเจียนค่ะ